ขอภาคสนามกันะครับว่าไม่ลอยรุ่นนี้ครับมันใช้ได้ไกลแค่ไหนครับเครื่องนี้ครับดูครับเข้ามาครับเข้ามาครับเนี่ยก็เสียบแจ็คเข้าไปนะนี่เป็นตัวรับสัญญาณครับเปิดอยู่ครับเอาเดี๋ยวจะให้กูต๊อปกูต๊อปครับเดินถอยไปเรื่อยครับไปแล้วกูต๊อปครับสอบทดสอบทดวสอบเอาถอยหลังเหรอทดสอบทดสอบรถชนไหมตอนนี้ไม่รู้ครับกี่เมตรครับ ฮัโลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมได้ได้ไม่ต้องได้ยินไหมเดี๋ยวนี่มัในใกล้ไปเอา e <ampoo. S 2> อครับตล้วนี้ครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาทดลองไม่ของเรานะครับอันนี้คือครูเต๋าเขย่าวิทย์ับผมครับเขย่าวิทย์เขย่าวิทย์ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมครูเต๋าเขย่าวิทย์ครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเราไปทดสอบคุณภาพเสียงกันดูนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองดูว่าว่าระยะไกลแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวจะถอยเรื่อยๆครับครูเต่ารับเชิญครับไปฮะ เดินถอยหลังครับกุตาเดี๋ยวเป็นน้องรีบไป็นน้องรีบเดินถอยหลังครับกุตาครับเดี๋ยวเราจะตกฟุตบาทนะฮะได้ครับกุตาช่วยร้องเพลงฟังหน่อยครับอ่าเพลงอะไรดีครับรอมันนานก็อาจจะบรรทอนหัวใจโอ้ยเริ่องบรรทอนร่างกายตอบครับต่อครับรอไม่ไปแล้วรอไม่ไปแล้วรอไม่ไปแล้วถอยไปเลยตอนนี้เกี่ยวนีดสักกี่เมตรกันแล้วครับตอนนี้น่าจะประมาณสักเออสิบกว่าเมตรแล้วครับสิบกว่าเมตรนะครับประมาณสิบแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันเูเดาเดานี่คือซื้อมาจากที่ไหนครับนี่เราสั่งมาจากในเว็บไซต์ครับในเว็บไซต์ยี่ห้อหนึ่งเพราะว่าโฆษณาไม่โฆษณาเขาไม่ได้โฆษณาเขาเราไม่ได้ฮะโอเคครับเราจะดูจะดูว่าใช้ได้ไหมนะฮะเพื่อที่เราจะใช้ในการออกพักสนามต่อไปนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะพอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปีนข้ามกำแพงไปดูนะครับว่ารู้ว่าสัญญาณถึงไหมนะตรงตรงนู้นตรงนู้นสัญญาณตัวรับเป็นสีแดงหรือสีเขียวครับ จะได้ยินไหมไม่ดีเขียวแดงเขียวยังเขียวอยู่ครับเขียวอยู่นะครับ,น,รบนี่ไปไกลได้แค่ไหนครับเนี่ยไปไกลคือว่าเราจอกเลยเราจะปีนออกหลังโรงเรียนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวพร้อมนะฮะไปเข้าไปตรงนี้ครับนี่เรามาดูนี่เป็นต้นอะไรครับเนี่ยกต้นมะม่วงมะนาวเม็ดเม็ดมันเรากินได้ไหมลองดูครับต้องลองครับกินแล้วเราจะเป็นไงบ้างเราจะไม่เราจะหาวเลยนะฮะเราไปต่อเข้าไปแมกไม้นี่<ห>นต่อครับเรื่องไปไกลนะครับ นะยังได้ยินไหมครับสวัสดีครับผม <c oughs> ไปนีเราเดินเ,เดินกลับไปต่อนะเดินกลับไปต่อครับนะครับแล้วแปบนีครับครูเต๋เาคิด จะให้นานเกินไปก่อนอะไรจะมันไม่เป็นผลจะ้ายรอมันนานเกินกลับมาเลยครับกลับมาถึงแล้วผมเสียงที่ยินเป็นยังไงกลิ่นที่รับเราเป็นยังไง chance to run